ยกยกยก
ชนแก้วครับป้อหลวง
ได้ก๋านได้งานมาอิดๆ พักผ่อน
เหมาะแต๊ๆ
เอา กิ๋น กิ๋นแล้วคักสู กิ๋นแล้วพากั๋นต๋ายเอาแล้ว เลิกงานมาบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังดอก ฮ่วมหัวกั๋นกิ๋นอยู่เนี่ยล่ะสูนี่นะ เฮ้ย ตั้งเข้าไปซุปปอบสู มึงคักมึงแน่คักซุปฮอนี่
เนี่ย เจมส์ คิงผ่อเด้อ เมียฮาเนี่ย เอ้ย มันจะได้ล้ำเหลือเนี่ย จมมันนะ จมมาต๋ายนะ ต้องอยู่บ่ได้เลย จะบ่ไหวแล้วเบ้ย ป้อหลวงนี่บ่อยู่ละ
ป้อหลวง ป้อหลวงก็ใจ๋เย็นๆ ก่ะ ค่อยๆ อู้กั๋น
ก็คิงผ่ออะ มันบ่หื้อเกียรติกั๋นเลยอะ เปื้อนฝูงมาเนี่ย
มาหื้อโกหื้อเกียรติหยัง เฮ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นสูนี่ บ่เฮ็ดสร้างเวียกสร้างงานหยังดอก แดกแต่เหล้า
ต้องอยู่แบบว่าหลังนี้นี่
โอ้ ป้อหลวงว่าไปเรื่อย ผัวเมียกั๋นผิดหัวกั๋นมันก็เป๋นเรื่องปกติป้อหลวง
ไปเลย เป้าไป ไปไกล
เออ หาไป ต้องมาตวยหาเด้อ
เจมส์ อะไรดีวะ
ก่อนนะ ต๋ามนั่นนะ ต๋ามป้อหลวงนะเฮ้ย
เจมส์ คิงโทรหาไอ้กดเดี๋ยวนี้เลย บอกไอ้กดเอารถกระบะมา ไปเขาลุก ไปจ้วยหาขนของเดี๋ยวนี้
ไป โอ้ย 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 โดนแถมละกู อู้ หานี่เบย
ป้อ ป้อ ป้อ
ป้อ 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 ป้อหลวงหันเนี่ย ซีดีมีหั้นก๋องอะ เขียนว่าน้องแนทอะ เอาก่อ
เออ เอากั๋นน่ะ ขาดบ่ได้เลย โอ้ อาจ๋ารย์ฮะ นั่นน่ะ เอาไป
โห ป้อหลวง ยางเก่าเนี่ยเอามาอย่างน่ะ
เอาไว้หื้อจะไปปลูกผัก เอา
โอ้ โอ้
ต๋อนนี้เราและนายเจียงฮาย ฮับทำงานโฆษณา งานพรีเซนต์ งานรีวิว บ่ว่าจะเป๋นงานขึ้นบ้านใหม่ งานปอย งานแต่งงาน ติดต่อกั๋นมาได้นะครับเน่อ ไป เอาไปดูละครกั๋นต่อ
มา มานะ จาหลวง อุ๊ย หมาฮะก็จะเอาไปตวยบ่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่น้อย ไป จาหลวง ไป โอ้ มันยังไป มันบ่ใค่ไปก็บ่ะ โอ้
เนี่ยไหนอัน
มันไปนะ มันเถกึ๊ดเติงหาเจ้ามันก็บ่ะ ไป จาหลวง ไป โอ้ ดี เจมส์ ไอ้คน มันเถกึ๊ดเติงหาแม่มันนะ ปามันไปหล่ำลาแม่มันกำนะ มา จาหลวง มานี่มา
เออ ใจ๋นะป้อหลวง รอนี่นะ ไอ้กดปิด
ปิด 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 ไอ้กดปิด
ปิดอะ หาว่าเมินล้ำไปแล้วนะเจมส์
กูว่า
ป้อหลวง
ชั่วโมงแล้วเนี่ย
จะได้ล้ำเหลือ
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ป้อหลวงตี๋เมียกะป่ะ
ไปไหนนะ
เจมส์ ขี้มีห้างป้อหลวง
โอ้ ตี๋ แหมไปเหรอ โอ้ หันตึ้มยุ่ง ไอ้กด ไป ไอ้กด
ไอ้ไปกล้าไปเลย นี่นะเขาเลยเจมส์
เสียงวะ
โอ้ย ไปกล้าดิ
เอ
ซ้อมเมียว่ะ คิงว่าป้อหลวงอะ
ได้
ตี๋เมียว่ะป้อหลวง โอ้ย มาละ
มาละ มาละ มาละ มาละ
ป้อหลวงหันใจ๋กะ ฮ้อนขนาดเนี้ย
ขี้เขา ป้อหลวงครับได้ไปแล้วเว้ย
โอ้ เนี่ย มันเป๋นจะใดไงป้อหลวง บ่ได้นี่
ป้อหลวงเอ็นดูหมา
ก็เอาหมาไว้เนี่ยกะ มา มา ขึ้นรถ
ก็เอาละไว้นี่จะได้เนี่ย ป้อหลวงเลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ เออ เอาไปปุ้นเดี๋ยวมันไห้หาแม่มันกะ บ่ได้หลับได้นอนอะ
นี่บ่
แล้วเดี๋ยวป้อหลวงจะเอาอย่างใดนี่ คอมตอมเหรอ ติดก็บ่ถูก สิบก็บ่ฮูด โอ้ คอมาต๋ายคือลือ
นะ จะไปก็ไปกะป้อหลวง เฮาเป๋นป้อจายอะ ไปตี๋ผู้หญิงอันใดๆ อะ เนี่ยไปเลยป้อหลวงอะ โอ้ ได้ยินเสียงอะ เอออะ เอออะ ซ้อมเมียกะป้อหลวง
ซ้อมหยัง เอาหมาไปลาด้วย เดี๋ยวผมได้ปากดีนะ ลูกมันหยอกไม่ให้กำกะ
โอ้
หาถึงว่าแล้ว
แล้วหยอกกั๋น
แล้วบัดเดียวเนี่ย ป้อหลวงจะเอาอย่างใด
ก็เอาจะได้ ก็ขอให้เขาอะจ้วยกั๋นยกขึ้นไปอย่างเก่าครับ ป้อหลวงไปละ
โอ้ย หาตึงว่าละ จูหาส่องแดดวันค่ำบอกเลยนะ
ไปเด้อ เดี๋ยวไปหยอกกำก่อน
ยังไงก็เจมส์
หูเยียะจะได้นะ ก็ให้ต๋ามแล้วนะก้า
โอ้ย หานี่บ่เฮ้ย
ไป เฮ้ย ขี้เขานะ เอาไว้อย่างนั้น ได้ใจ๋แล้วอะ
อย่างไหนกด
อาหารหมานะกะ กิ๋น
โอ้
เขาอะ สองคนน่ะ
ไป ไป ไป
โอ้โห